มากินทาร์ตมะพร้าวอ่อน สิบแปด บาทที่ CJ นะทุกคนเป็นยี่ห้อวรรณวนัช ซึ่งจริงอ่ะมันสามห้านะ แต่ว่ามันจะหมดอายุนี้แล้ว ก็เลย สิบแปด บาทนะทุกคน โอ้โห แพคเกจจิ้งคือแน่นหนามาก ดูดิ คือซีลมาแบบคุณแม่ โอ้โห กรรไกรนี่นะ นี่เปิดฝาละจะเป็นฟิลนี้นะคะ อันใหญ่อยู่นะนี่ ขนาดนะคะ ขนาดน้องชิมกันเลยนะ อืม อืม แป้งมันจะนิ่มนะทุกคน ตอนแรกนึกว่าจะแบบร่วนๆ ไม่นะ นิ่ม ไม่หวานมากว่ะ หอมนมนมอ่ะ แล้วก็หอมมะพร้าว ใครชอบแบบไม่หวานมาก ใครอยากกินของหวานที่ไม่หวานมากนะ นี่ดูคือไส้มะพร้าวจุกๆ นี่ เออ ไส้มะพร้าวเยอะเลยนะ นี่ทุกคนดู นี่คือแบบเนื้อมะพร้าวอ่อนนะทุกคน แล้วก็มีความครีมมี่ ตัวแป้งบางแบบนุ่มอ่ะ แป้งนุ่ม อืม มะพร้าวมีความอ่อนแล้วก็ ไม่ให้มะพร้าวแก่แข็งอ่ะ ถ้าอยู่ตรงมะพร้าว นี่คือความครีมของเขานะ เป็นวิวนี้นะ ทุกคน อืม นิ่มอ่ะ แป้งนิ่มๆ เอ้ย อร่อยว่ะ แป้งอร่อยอ่ะ อืม ไส้ก็ดีอ่ะ ไส้มันจะเหมือนอะไรวะ เนี่ยมีความครีม มีความครีมแบบนี้ อืม หวานน้อยจริง คิดว่าซ้ำ คิดว่าซ้ำ เพราะว่านี่ชอบขนมที่หวานน้อย อืม อร่อยนะ ไม่เหมือนอะไรวะ อืม อันใหญ่ด้วยเนี่ย อืม แป้ง อืม ครีมมี่มาก อืม อ๋อ รู้แล้วว่าครีมมี่มันเหมือนอะไร มันมีความคล้ายไส้ของเอแคลร์จริง นึกออกแล้ว ตัวครีมมี่ที่มันอยู่ตรงนั้น ในไส้อะ มีความคล้ายครีมไส้เอแคลร์แต่ texture มันจะหนึบกว่านิดๆ คือเอแคลร์มันจะแบบนุ่ม อันนั้นไปเลยใช่ป่ะ แต่เนี้ยตัวไส้มันอะ มันจะมี texture ที่หนากว่าหนักกว่านิดนึง แต่คล้ายมาก แต่หวานน้อยกว่า อืม ไส้ ใครชอบหวานน้อย ใครชอบความมะพร้าวอ่อน ใครชอบความครีมมี่ และแป้งนุ่ม ไปตำที่ CJ ได้เลย คิดว่าหมดวันนี้แหละ ว่าหมดอายุวันนี้